แกะให้เห็นสดๆเลยนะครับ
<laughs> มือเย็นมาก
ลุ้นเหมือนยืนอยู่บนเวทีเอง
โดยไม่เรียงตามลำดับและคะแนนครับ ผลออกมามีดังนี้ คนที่หนึ่งที่เข้า top 5 ของเรา MUT 27 ครับแอนแอนเจลี สกอตเคมส
ไม่เข้าก็ไม่ได้เนาะ วันนี้สวยด้วยเอาจริงวันนี้เดินดีนะเขาตั้งใจหรือเปล่า
อ่า
คนที่สองเข้า
เป็นแผนหรือเปล่า
top 5ของเราครับ
นิ่งขึ้นนิ่งขึ้น
MUT 23 แตงกวา
โอ
กัสมาซื่อตรง
้ สับสัตว์ ซื้อลมมาเอง
จริง
โรงคือพริ้วมาก
คนที่สามที่จะเข้า top 5 ของเรานะครับ อูลี่พิมนารา
โอ้โห
เต็งๆทั้งนั้นเลยนะ
ขนาดชุดก็ข้ามไม่ได้นะ
ชุดสวยแต่มันก็ detail มันเยอะอะนะ
Top 5 หมายเลข 4 MUT 13 มดนาทียา เหลืออีกเพียงแค่ 6 คนนะครับ
เดินคนแรกไงมันจะมีความแบบกรรมการยังไม่ทันกดคะแนนอ่ะ
จะมีแค่คนเดียวจะเข้าสู่ top 5 ของเราได้
แล้วทิ้ง
คาริน่า
และคนสุดท้ายที่จะเข้า top 5 Finalist Miss Universe Thailand 2021 ได้แก่
ทิ้ง People Choice เลยคนสุดท้าย ที่เหลือก็รู้สึกไม่ค่อยลุ้นเลย
MUT 02 ทารีนาฟา
เข้าอยู่แล้ว
เท ส
เข้าแล้วเราต้องมงด้วย
วันนี้ใครทำชุดให้นะ
น่าจะโอ๊ตกูตูเหมือนเดิม
อ๋ออ๋อเออเออ
สาวงามแต่ละคนจะได้สุ่มเลือก
ขนาดเต็งเรายังลุ้นเลย
ขอเถอะ
คำถามของตัวเองนะครับ
ขอใคร
และจะมีเวลาในการ
คือเชียร์คนละคนอยู่หรือเปล่าตอนนี้คือเชียร์คนละคนรู้ป่ะ
เพียงแค่ วินาที
ขอเถอะ
พอหมด 30 วินาทีปั๊บ
คือนั่งเชียร์อยู่ด้วยกันแต่เชียร์คนละคนนะครับ
เราจะมีเสียงหมดเวลานั่นเองนะ
ขอเถอะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญสาวงามท่านแรกครับ MUT 27 แอนแอนชิลีสกอตเคมิส
แล้วไม่ใส่หูฟังเหรอ
ไม่คำถามนี้ไม่เหมือนกัน
คำถามที่ 3สำหรับน้องแอนครับ
เพราะสามอยู่ตรงกลางไงเล่มอยู่ตรงกลางพอดี
น้องชอบเลข 13
พี่จะถามทั้งภาษาไทยและอังกฤษเลือกที่จะตอบนะ
โควิด
คำถามที่ 3 มีอยู่ว่า เนื่องจากประเทศไทยกำลังจะเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ในความคิดเห็นของแอนแล้ว แอนมีแนวทางป้องกันปัญหาทางการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างไร
จริงคาริน่าเสียเปรียบนะฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
International visitors. As a Thai citizen,
คนอื่นเหมือนได้ฟังคำถามสอง
how would you prepare for this reopening?
รอบ
I think we all need to get vaccinated, and we also should have the right to choose what vaccination is best for us and our bodies, because that is a liberty and that is a right. I think having that comfort in choosing what vaccine is right for you will give people more comfort and open their hearts more to opening the country, especially if there's hesitations. Thank you.
ได้อยู่
แล้วหลังจาก1พฤศจิกายนถ้ามีโอกาสแวะมาเที่ยวแวะมาทักทายพวกเราที่ประเทศไทยกันละกันครับขอบคุณแอนครับ
โปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน
อ๋อไว้สวยวันนี้
MUT 23 แตงกวาเชิญจ้า
นิ่ง
โอ้ยแตงกวาสตินะลูก วันนี้ไม่หล่นนะ
แตงกวาครับเหลือ1 2 4และ5เชิญเลือกครับ
สี่ค่ะ
คำถามที่4แอนแตงกวาครับคำถามที่4มีอยู่ว่าถ้าคุณได้มีโอกาสพูดต่อหน้าผู้นำของประเทศต่างๆในโลกนี้คุณจะเลือกพูดกับพวกเขาในหัวข้ออะไร
สี่ซีหรือเปล่า
I'll translate it in English. If you were to speak in front of the world leaders
คิดว่า แตงกวาตอบไทยหรืออังกฤษ
ๆคิดว่าตอบภาษา ไทย
about what issues would you speak out
ฉันว่าตอบอังกฤษ
ตอบ <laughs> ไม่รู้
to them? เชิญครับ
I will choose the education because the education is the key to success. So the government or the leader of the country should think about the citizens and the children more. That's how we're going to solve the education problem. And I'm the person who has a problem of the education for my whole life because I cannot afford this. But now I decided to get back to study again because of my passion. And the government should get look to it and afford us and subsidize us on education. Thank you.
ดังนั้นแตงกวาด้วยนะครับแล้วพูดถึงหลักสำคัญของ
มาได้ตอนหลังเนาะ
ดึงเข้า
education ที่ว่าเรื่องความรู้การศึกษานั่นเองนะต่อไปครับ
สตอรี่ของตัวเองได้
MUT 24 อูลี
ให้ไทน่าเลือกหนึ่ง
อูลี่ครับคุณมองว่าคุณจะใช้
ไทน่าเบอร์สองไปแล้วกันยังไงก็สองมาตลอด
สินทรัพย์ดิจิทัล ย้ำนะสินทรัพย์ดิจิทัลในการช่วยเหลือสังคมได้อย่างไรอูลี่ครับ What are the benefits of digital asset to our society? Go.
สำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยนะคะ สมัยนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องที่ทันสมัยมากๆและอยากให้นำสินทรัพย์ดิจิทัลนี้นะคะมาช่วยในการศึกษาของเด็กไทยค่ะ
ขิงซัดไปแล้ว
เพราะว่าตอนนี้เด็กไทยเนี่ยนะคะขาดการศึกษาเป็นจำนวนมาก และการศึกษาไทยในตอนนี้เนี่ยนะคะ ต้องใช้ระบบอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นลี่คิดว่าการศึกษาไทยกับระบบเงินดิจิทัลเนี่ยนะคะ มันเข้าคู่กันมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอูลี่นะครับเชิญจ้ะ
เชิญจ้ะ
ขอบคุณอูลี่พี่ไม่ต้องแปลเลยนะครับดีมาก
เชิญจ้ะอุลี่
ไม่เพราะว่าพี่เคบอกว่าต้องแปลไงเชิญได้เลยลิงก์กัน
MUT 13 น้องมด
2ค่ะ
มดเอา2ครับ
นะ
หมดแย่งพาลีน่า
มดครับคุณได้เรียนรู้อะไรในด้านบวกจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมา The question is, for the past 2 years, what positive aspects have you learned from COVID-19?
รู้สึกวันนี้เป็นอะไรที่ตอบแบบ ตอบได้แบบไม่ได้ยาก
ได้เนาะ
สำหรับ
เลย
คำถามส่ง
สถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะหมดได้เรียนรู้อย่างหลายอย่างเลยค่ะหนึ่ง ก็คือว่า มดเห็นว่าคนไทยซอยเหลือกันอย่างหลายเลยค่ะเฮาซอยเหลือเกื้อกูลกันเองและที่สำคัญค่ะ Miss Universe Thailand เนี่ยแหละค่ะเฮาร่วมด้วยกับโครงการ Food for Fighter ค่ะ เพื่อที่จะช่วยสังคมคนไทยที่ตกระกำลำบากในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาค่ะ และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่มดเห็นเป็น positive ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
หมดแล้ว top 3โอ้โห
เลือกภาษาที่คุณมั่นใจ
MUT
ภาษาไหนก็ได้
02 Tarina Boltes
ทารีน่าสู้นะ อีกนิดเดียว
กดดันเหมือนกันนะ
แล้วไม่มีสิทธิ์เลือกคำถามด้วย
ทารีน่าครับค่อนข้างยากนะครับคำถามนี้ฟังให้ดีนะครับ
เอ้า
จากข่าวการคุกคามทางเพศต่อเด็กและผู้หญิงซึ่งเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง สร้างความสะเทือนใจให้กับพวกเราทุกครั้งครับ คุณจะสอนเด็กยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการคุกคามทางเพศ How will you teach your children about sexual harassment?
การ ถูก
เชิญครับ
I would teach my children about sexual harassment to always speak up. If anything ever happens to you, do never feel afraid and do not feel that you cannot talk to anyone. You need to speak up about this because if you don't, they will carry on. And as children, you need to be strong and know that we are all here for you and no one will be there and we will always take care of you. ขอบคุณค่ะ
ทรีน่าบอกนะครับคุกคามทางเพศถ้าเกิดขึ้นกับลูกเขาเมื่อไหร่ให้บอกแม่ทันทีเลยนะครับ พวกเราจะอยู่ดูแลเด็กๆใน generation ต่อไปให้ดีที่สุดขอบคุณทั้ง5สาวค่รับปรบมือให้กับ
เอ้ยแตงกวากูลี
5 สาวในค่ำคืนนี้
I'm feeling good พกลมมาอีกแล้วอะแตงกวาทำได้ไงอะ
เป็นไงบ้างน้องแพรว
สง่า
รู้ top 3หรือยังในใจเธอ
แพลวสวยมาก
พูดแบบไม่ต้องกลัวทัวร์ลงนะคะ อันนี้คือ top 3ส่วนตัวนะคะ
อ่า
เพราะให้ทาริน่า
คนต่อไป
แตงกวา และแอนชิลีค่ะ
เราคนเดียวกัน
กับพี่แอนนี่ก็นี่มีโพล
ขอบคุณค่ะ
ดังๆให้กับแพรและอาร์ตี้ครับขอบคุณทั้งคู่ครับ
จริงๆอะเคาะแตงกวาไว้นะแต่รู้สึกว่ากรรมการน่าจะให้หมดมันทัชอะ
จากการตอบคำถามเมื่อ
ใช่
คุณผู้ชม
กี้
ใช
ครับถึงเวลาแห่งความที่27แอนแอชลี
่ ลุ้นมาก
แอนฟังให้ดีนะ ถ้าคุณได้รับตำแหน่งเป็น Miss Universe Thailand 2021 นั่นก็หมายความว่าคุณจะสามารถใช้เสียงที่ดังขึ้นของคุณ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคม ปัจจุบันนี้ climate change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เป็นหนึ่งในวิกฤตสำคัญที่ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ ถ้าคนรอบตัวคุณไม่เชื่อ หรือไม่สนใจเลยเรื่อง climate change
โอ้โหคำถามสามบรรทัด
คุณจะมีวิธีสร้างความตระหนักรู้ และโน้มน้าวคนเหล่านั้นเกี่ยวกับปัญหานี้
คำถามที่จะให้มาริยาตอบ
อย่างไร อยากให้พี่อ่านภาษาอังกฤษได้ไหม
Yes, please.
โอเค
คำถามคือแค่บรรทัดแรก
If you become Miss Universe Thailand
อะจริงๆแล้ว ถูกปะ
ใช่ใช่
2020 and convince them on this man, go ahead.
I would start by showing them empirical evidence because I think it's irresponsible for us to ignore empirical evidence. But I also talk about neutralism because I think if you're neutral, you're on the side of the opposer. And climate change is no different. We have a moral responsibility to do what's right and to do what's right for our younger generations. So I would pull our social responsibilities and moral responsibility card because it's essential for human race to continue in a safe manner. Thank you.
ยังไง
ที่เขาต้องเกิดมาแล้วเจอกับปัญหาเหล่านี้แต่เราต้องเริ่ม้แก้ไขปัญหานี้ด้วยกัน
มันมั่นใจมากได้แอบแบบ กูมองแล ว
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป Thank you, Ann. MUT 13 น้องมดนันทิยาเชิญจ้ะ
คือมันก็เหมือนตอบดีนะเมื่อกี้แต่มันก็เหมือนไปไม่สุดยังไงก็ไม่รู้ บอกไม่ถูก
มันไม่เหมือนดีมันดีเธอ
ฉันไม่มันไม่แบบมันไม่ว้าวอ่ะ
ถ้ามดได้ตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2021 นั่นก็หมายความว่าเสียงของมดเนี่ยจะดังขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคม เชิญครับ
สำหรับปัญหา climate change หรือภาวะโลกร้อนนะคะ เกิดจากการกระทำของมนุษย์ทุกคน เราควรที่จะนึกถึงโลกใบนี้ที่เราอยู่ค่ะ มันคือบ้านของเรา เพราะฉะนั้นเราควรที่จะรักษาและช่วยกันเกื้อกูลบ้านของเราให้เป็นบ้านที่น่าอยู่ค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะ มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราทุกคนไม่ช่วยกันค่ะ ในเรื่องเราอาจจะเริ่มจากการช่วยกันปลูกป่า อย่างคนละต้นก็สามารถช่วยได้ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะคะ พี่พีเคทุกคน
โอ้เกือบจบประโยคได้อย่างสวยงามขอบคุณมดครับ และคนสุดท้ายครับ MUT 02 Tarina Botes, come on up.
จะได้จับมือกันจริงๆแล้วใช่ไหม
Tarina, I'll make it easy for you. You want in Thai or English?
English, please.
Okay, Tarina. Now, if you're MUT 2021, how would you raise awareness and convince them on this matter? Go.
Climate change is a serious issue today. We need to create more awareness, we need to speak up more about it, and we need to do the little things like reduce through waste, and we have to teach everyone to do their best to make the world a better place and to ขอบคุณค่ะ Thank you.
ขอบคุณครับ Tarina, thank you very much.
อาจจะจบกลางประโยคนะครับแม่ เธอบอกเลยครับว่าจะสอน generation ใหม่ในการดูแลตัวเองมากขึ้นดูแลสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น
ฮ่า
อันนี้ที่เหลือแล้วแต่คณะกรรมการของและใครจะเป็นตัวแทนขึ้นไปสู่เวที Miss Universe 2021 ที่ประเทศอิสราเอล
เดินแล้วได้คะแนนเพิ่มไหม
มันเดินแล้วฉันลุ้นอีกแล้วฉันลุ้นอีกแล้ว
ไม่ทันแล้วล้มไปก็ไม่เป็นไรแล้ว คะแนนออกแล้วคะแนนจบตั้งแต่ตอบคำถามแล้ว แล้ววันนี้เดินดีนะเนาะวันนี้แอนเดินดี
สะโพกมาแบบ สะโพกแบบขยับขึ้นอีกเยอะตอนแรกแบบแข็งนิดนึงเนาะ
โอ้ยชุดนี้ต้องใส่มงปะ ชุดสวยมากอะ
สวย
ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 ของ Miss Universe Thailand 2021 ครับ และตำแหน่ง รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ 13 มดนันทิยาสุวรรณแสวง
จับมือของจริง
เราเหลือ 2 นาง 2 ท่านบนเวทีแล้วนะครับ
หยุดโลกอ่ะแต่แบบคำตอบมันไม่หยุดโลก
นี่คือวินาทีแห่งประวัติศาสตร์ที่จะเปลี่ยนชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งไปตลอดกาลหนึ่งในสองคนนี้นะครับจะเป็นตัวแทนประเทศไทย
แอนจะทุบสถิติ คนยืนสายมงหรือเปล่า
ไปสู่เวที Miss Universe แขกผู้มีเกียรติทุกท่านทั้งที่นี่ที่สวนนงนุชพัทยาและทางบ้านทั่วประเทศ ชื่อที่ผมจะประกาศ
พระเจ้าเท่านั้น
คือชื่อของผู้ที่จะได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2021 รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญมากนะครับเพราะหาก
แล้วเราบีบมือกันแน่นมาก
Miss Universe
<laughs> เราบีบมือกันแน่นมาก
ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสองสาวถ้าเข้าใจแล้วพยักหน้าให้พี่พีเคหน่อย
โห ตอนเต้นก็
เข้าใจนะครับ
ตอนเต้นก็จับกันอย่างเงี้ยแล้วแอนก็ได้ สงสารคาริน่า
ยังไม่ประกา
ยังส่งเสียงได้ส่งเสียงให้คนไทยทั้งประเทศฟัง
ศ
คาริน่าบอกว่ารอวันนี้มาทั้งชีวิตอ่ะ
เอาละครับ Miss Universe Thailand 2021 goes to MUT 27 แอนแอนชิลี ขอเรียนเชิญพี่ปุ้ยครับคุณปิยพรแสนโดสิตครับผู้อำนวยการกองประกวด
โอ๊ย น้ำตาหยดลงมาเลยอะ
Miss Universe Thailand และผู้บริหารของทีเอ็น Global จำกัดมอบเงินรางวัล
แต่วันนี้แอนดีจริงๆ perfect
แต่เหมือนชุดเขาเป็นความแบบ
ให้กับแอนแอนชิลี
ความ rose gold หน่อยๆอยู่
1 ล้านบาท
แต่ชุดทาริน่ามันเป็นเหมือน yellow gold มากกว่าถ้าพอมายืนเทียบกันอะ แล้ว
Real Size to Universe ไป ใครมงเราก็ต้องเชียร์ต่อ
เชิญพี่ปุ้ยครับสวยมาเลยในค่ำคืนนี้ฮะ
เธอเราเชียร์มาตั้งแต่เขาเพิ่งเปิดตัวแบบ มีคน follow อยู่2,000
มงใหญ่มาก ถ้าไปใส่หัวน้ำมันคือร่วง
ครอบลงมาที่คอ
และผู้ชนะรับนะครับห้องชุดพร้อมแต่งมูลค่า
วันนี้ช่อดอกไม้โอเค
3,750,000 บาทไปชมกันครับ
แต่โมโมวะคืออลังการจริง
มงปีนี้สวยนะ
เพชรคือแบบ ฮะตัดทำไมอ่ะ
โฆษณา
ธรรมดาสวยใช่แต่ไม่ใช่มาตอนนี้
เรานะครับอยู่แล้วคุณวาสนาเลิศพงษ์โสพลนะครับประธาน
อ๋อ
มาให้
สปอน
ที่ปรึกษาด้านการ
ดูห้องมาให้ดูห้อง
เซอร์
ตลาด
สวย
Asset Wise จำกัดมหาชนมอบได้เลย
มันดูไม่มีปีไปหน่อย โอเคเราได้ตัวแทนแล้วปีนี้ปาอิสราเอลถึงเราจะเชียร์ทาริน่าแต่ว่าแอนได้เราก็เหมาะสมเราก็ว่าเหมาะสม
1,299,000 บาท
แอนบอกว่าซีวิกเล็กไปค่ะ <laughs> อาจจะนั่งแล้วอึดอัดขอเป็น
ไม่คนได้คำกว้าง
แอคคอร์ด
Mr. Takakura, thank you very much. ผลิตภัณฑ์เครื่องปรุงรสตราภูเขาทอง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าแอนไปมงมิสยูใหญ่
มอบรางวัลให้กับผู้ชนะและรองชนะเลิศทั้ง
ทาริน่าก็เป็นมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์อยู่ดี
4 ใช้ตลอดปี BSC International ครบ
ถูกไหม
25 ปี Tech and Shield
และแล้วสถิติก็ยังอยู่
Turkish Airlines
ไม่ว่าเชียร์ใครก็แล้ว
Star
แต่
Sue Select
ไม่มง
APA Antiviral Allergy Cream
เอาปีที่แล้วคุณไม่เชียร์แมนด้าเหรอ
ภัทรเบค
ไม่ได้เชียร์ไม่ได้เชียร์พรฟ้า
Good Select
อ๋อ
Hot Dog One Nusa and this is your Miss Universe Thailand
นี่ว่าเวลาเขาพูดเขามีความเป็นฟ้าใสนิดนึง
คือแต่แอนอ่ะ มันค่อนข้าง
2021.
fresh อะมันไม่มีกลิ่นนางงามเดินสายอ่ะ คือนานๆจะเจอคนที่มา ประกวดแบบ
แต่นั่นแหละอันนี้ก็คือข้อเสียของเขานะ
fresh
หมายถึงว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ถ้าก็จะแบบถ้าสมมติไปอยู่ในกองแล้วแบบว่า คนมันไม่เคยเจออะไรแบบเนี้ยมันจะไม่มีภูมิเท่าไหร่ อาจจะแบบเผลอทำอะไรแบบ ไม่ได้ระวังอะไรเงี้ย
แต่แบบได้ความสดอะชอบชอบตรงนี้
หมดก็สด กราฟิกข้างหลังเหมือน MU ใหญ่มากเลย ตบมือให้ TPN
<sighs>
จบแล้วการเดินทาง